อ่ะ
สวัสดีค่ะพบกับรายการเน้นโชว์ค่ะ
ดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนเนี่ย
อยู่ที่ เมย่าค่ะ
ที่ไหน ไม่ใช่
ฮะ
ที่กาดหน้ามอค่ะ
เอออ่ะหน้ามอเขามีอะไรเหรอ
มีอะไรบ้างพี่เต็ม มีอะไรพี่เต็ม
มีชีสกับ
เนอะ
ร้านของเล่นกับร้านอาหารต่างๆ
ไปไปดูชีสกันเลยไหม
ชอบ ชอบอะไรมากที่สุดอ่ะ
ชีส
ชีสนะเออแล้วจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวด้วยใช่ไหม พร้อมยัง ลุย
ไปกินชีสกัน
ร้านนี้ใช่ไหมที่เต็มบอกว่าอยากมาใช่ไหม
อันนี้กี่อันคะ
นี่คืออะไร
เอาห้าอัน
ห้าอันเลย
อืม มันคืออะไรลูก
ชีส
ชีสเหรอชีสเฉยๆนะ เออ
ชีสทอด
ชีสทอด
แบบมาทีไรก็มาทานร้านเนี่ยชีสใช่ไหม อื
เป็นของโปรดหนูอ่ะ
ม เขาทำไงน้องเขาทอดเหรอ
ค่ะเดี๋ยวเราทอดแป๊บนึงนะคะ
อ๋อ อ๋อต้องเอาลอดทอดด้วยนะเนี่ย อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอย
ฟังตั้งแต่ตะกี้
จริงป่ะเอาเต็มเอาอะไรด้วยอ่ะติดมาด้วยเนี่ย นะ เขาเรียกว่าอะไรครับ
กล้องส่องทางไกล
ต้องส่องทางไกลไหนส่องให้ดูดิ
เห็นอะไรบ้างไหม
มองเห็นอะไรป่ะในนั้นน่ะ เห็นอะไร
โอ้เห็นจากไกลๆจนมาถึงใกล้ๆ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็มันเป็นกล้องส่องทางไกลยังรู้เลยว่ามันไกล ก็มันไม่
ทำไมหนูชอบกินชีสร้านเนี่ย
อ้าวอร่อยดี
อร่อยดีเหรอมาที่ไหนก็ต้องมาทานเลยนะเนี่ย
แย่เลย
เนี่ยบอกอร่อยพี่เขายิ้มแป้นเลยไหน
ได้แล้วค่ะ
โอเค
ขอบคุณมากค่ะ ระวังร้อนนะคะ
ยังไงดูดิดูหน้าตาเป็นไง โอ้ดูก็น่าทานด้วยนะ ชีสเนี่ยเหรอ
อ่ะฮะ
มันมีอะไรอยู่ข้างในเขาทอดด้วยใช่ไหม
อ่ะฮะช
อืมี
สทอด
อืม อืม ไหน อืมดูดิ อืม อร่อยขนาดนั้นเชียวเหรอ
เดี๋ยว
ยีส
ใช่ค่ะ
นี่จะขายอะไร
ไอศครีม
ฮะ
มีป๊อปคอร์นด้วย
อะไรนะ
มีป๊อปคอร์นไอศครีม
อ๋อมีป๊อปคอร์นไอศครีม
แต่ถ้าอยากไปกินเครปเย็นข้างในนู่น
ในนู้นเหรอ
ใช่ค่ะยี่สิบห้าบาท
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปทานกันเดี๋ยวไปทานข้าวก่อน
ค่ะ ไปทางค่ะ
โอเค ปากเลย อืมนี่แย่ทานอะไร
เดี๋ยวลองดูค่ะ
อืม
ใน
อาหารญี่ปุ่นเหรอเนี่ย
ใช่
ฉันกินปลาอีกไหมหรือจะเอาแต่ชีส
ตามมานั่งกับพี่
ก็พอค่ะ
แต่ชีสก็พอ
เรื่องน้ำมีแล้วสไปซ์
อืมเต็มปากเลยดูดิอร่อยป่ะชีสอ่ะอืม อร่อยไหม
ซอสข้าว
อือฮึ
ปลาหมึก เห็ดด้วยเอ้ยไม่ใช่
อะไร อย่างเงี้ยเหรอ
อือฮะ พ่อกินไหมเจ็ดสิบเก้าบาท
อะไร อะไรอ่ะ
เมนูนี้
อื
ปลาหมึก
ม น่าทาน ดูแม่เขาสั่งกันใหญ่เลยดิ
โหแม่สงสัยแม่หิวมาก
ยัดหิวไหมยัด ยัดหิวเปล่า
ฉันกินแล้วนี่
อ๋อเนี่ย
กินข้าวกับหมูปิ้งหมดกล่องเลย
อ๋อ ทาน
หมูหมด
แล้วเอาปูอัดแล้ว
เรียบร้อย
จาน
กันเนาะ เอาปูอัดเนาะ
นะ กูอ่านนะโอเค
หนูไม่เอาหนูจะกินแต่ชีส
ชีสนะโอเค อยู่ตรงนี้อยู่ร้านไหนที่ย่าอยู่ร้านชื่ออะไรเนี่ย
ไทจิค่ะ
เออร้านนี้เป็นยังไงเหรอ
เป็นร้าน
อร่อยค่ะ
อาหารญี่ปุ่นค่ะ
เออ แล้วมีรสชาติเป็นไง
อร่อย
อืม ทำไมชอบมาทานร้านนี้แม่
อร่อยดีไงถูกดีถูกดี
ถูกดีใช่ไหมแล้วป้าเขาบริการดีด้วยเนาะ อืมนี่ป้าเขาเสื้อสีชมพูอยู่นู่น
นี่ กะละมังนี่เท่าไหร่รู้ไหม
อือฮึ
ร้อยแปดสิบบาท
เออสิบบาทอืม นี่ดูของเทย่าอร่อยดู
อันนี้เท่าไหร่รู้ไหมคะ
อือฮึ
เก้าสิบเก้าบาท อันนี้ก็เก้าสิบเก้าบาท
อืม อืม ดูทำหน้าอืม
ดี
ดีใช่ไหม
เอาไหมคะ
ไปอ่ะ
อืม ไปต่อครับ
ไป พาไปชมร้านไอติม ไปไปไปให้ดูว่ามันมีไอติมรสอะไรมั่งแต่หนูจะไม่ซื้อให้ดูนะ
โอเคไป
ขี้เกียจกิน
เดี๋ยวพ่อทานก็ได้ไปเลยไป
อ่ะ
แต่เวลาเขาใครมาที่นี่ก็ต้องมาซื้อไอติมที่นี่ไง ไอติมที่นี่ไง
อันนี้คือสิ่งที่หนูอยากได้เหมือนกันนะคะ
อือฮึ
อันนี้หนูชอบมีอันเนี้ย
อือฮึ
ซื้อได้ไหม
ได้หนึ่งแก้วอ่ะ
แจ๋ว
เดี๋ยวเอาวานิลลาไหม เอาราดอะไรป่ะจะเป็นโคนอย่างนี้ป่ะ
โอ้ยหนูจะเอาแบบนี้กลัวหก
ฮะ โอเค มาขึ้นไปเลยไปลุย นี่นี่อยู่นี่ยืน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  บอกพี่แบบไหน
เอาแบบนี้ค่ะ
อ๋อโคนสีสี นี่เดี๋ยวเขาทำมาให้ โอเค
ก็
รสชาติเป็นไง อ๋อมีปีกไปอีกเลย
พี่ซอฟก็เคยกินนะมีร่มด้วย
เออ อร่อยป่ะล่ะ
แต่ของพี่ซอฟซื้อจากแมคโดนัลล์
เหรอ อันนี้อันนี้อันนี้ต้องต้องมีช้อนป่ะเนี่ย
มีค่ะ
อ๋อนี่ไงช้อนช้อนนี่อ๋อนี่อ๋อช้อน โอเคไป
สำหรับพี่ซอฟอะพี่ซอฟจะเล่นไอติม
<laughs> โอเค
เพราะว่าจะมารีวิววิธีกิน
โอเคไปหาแม่
อะไร
รสรสชาติมันนะ
อาชิมมา
กำลังชิมอยู่
รสชาติรสชาติไหนเนี่ย
อ่าอ่า อ่าใกล้ๆดิยื่นหน้ามา
เป็นไง
เปรี้ยว
เปรี้ยวเหรอ
หัวละ
ไม่ถั่วไม่ชอบกินถั่ว
เดี๋ยวพี่เต็มป้อน
เหรอ พี่ย่า
ตรงนี้เป็นศูนย์รวมของใช้ค่ะ
อืม
ไฟฟ้าไหม
ร้านขายโทรศัพท์มือถือใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
เป็นร้านประจำเลยค่ะ
ซื้อที่นี่ใช่ไหม
ใช่
อืมสวัสดีเฮียก่อนเฮียสวัสดีครับ ขายดีไหม <laughs> ไม่ทำอะไรเฮียทำสาธิตดูดิ
มันเป็นไฟค่ะ
จะไม่
ไฟนี่คือ
มีซอส
เขาบอกว่าเอาเสียบแล้วก็เปิดเวลาถ่ายรูปอะค่ะ
เอาเซลฟี่ดิ
นี่ เดี๋ยวอุ๊ย ลองก่อน
อืมมีไฟออกมา
มันต้องส่องฝั่งนี้
พ่อ
มันกลับได้ นี่ส่อง
อ๋อแล้วก็เซลฟี่แล้วก็จะได้หน้าชัดขึ้นใช่ไหม
สว่าง ใช่
อืม
อันนี้เท่าไหร่อะคะ ร้อยห้าสิบบาท
นะสิบบาท ไม่แพงอะนะ
โอ้ เรากำลังจะไปกินเครปเย็นกันค่ะ
เคฟเย็นคืออะไร
เครปเย็นมันเป็นเครปแล้วก็แบบใส่ไอติมอย่างเงี้ย
อืม
แต่เราต้องลุ้นว่าคนเยอะไหม ถ้าคนเยอะก็อด
อืม อืม
ไปดูกันเลย
ไป อือหือทำไมต้องเป็นร้านนี้อ่ะ
มันอร่อย
ขายอะไรเขาขายเลยเหรอ
ไข่เค้ก
เคฟเนี่ยเหรอ
เดี๋ยวไปดู
เดี๋ยวเข้าไป
ทำไมเราต้องมาทานร้านเนี่ยมันเป็นไงเหรอ
ก็มันอร่อยค่ะ
หน้ามอต้องมาที่นี่เลยใช่ไหม
ใช่
เป็นร้านที่ทุกคนเข้ามา
ครั้งค่ะ
ทำไมอ่ะ
อร่อย และอันใหญ่มาก
เราเริ่มชอบมาถ่ายรูปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ่ายรูปกันทำไมอ่ะ
ปวดเพื่อน
เราจะอยากกินอ่ะ
บอกเพื่อนว่ากินแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราอยากกิน
เออ อะไรนะครับ
เรากินเราอยากกิน
อยากกินนะโอเคได้กิน เย็นๆเดี๋ยวรอสักครู่ดูว่าอร่อยจริงเปล่า อืม
นี่มาค่ะ ต่อไปเราจะมาชิม
น่า
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวให้กิน
อืม โอเคเป็นไงรสชาติ
อร่อยอะ
แล้วมีอะไรอยู่ข้างในเหรอ
มันมีไอศครีม
อ๋อมีไอศครีมนี่ไงแจ็คแจ็คมาทานนี่ลูก
คือ อันนี้คือเพิ่มเอง
เอาเพิ่มเอง
คือครีมกับตัวแป้งเนี่ยสามสิบห้าบาทค่ะ
อือฮึ
ไอศครีมแล้วก็เพิ่มต่างหากอีกยี่สิบ แล้วมันก็จะมีผลไม้ให้เลือกด้วยค่ะสิบบาท
อืม สิบบาทอืมแต่ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ชอบไหม ไอติมก็ได้
ช็อกโกแลตไอติม
เป็นไง โอเคนะ
ได้ แมงแมงยักษ์แมงยักษ์พ่อ
ไอติม
เหรอ โอเควันนี้ไปเที่ยวมาเป็นไงบ้างลูก
สนุกมากเลยค่ะ
ค่ะ
อือฮึไปทำอะไรบ้างภารกิจ
ได้ไปกินไอติม กินกับข้าวกินทุกสิ่งทุกอย่างเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ ไหนพี่เทย่าไปทำอะไรมา
ค่ะ ก็ไปทานอาหารญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็นี่ได้เคฟมาหนึ่งอัน
อือฮึ ไอเคฟมาอีกหนึ่งอันใช่ไหม
ค่ะ ใช่
เอาละหมดเวลาแล้ว
น้องแตมอยากจะบอกว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe และกดติดตามที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ค่ะ อย่าลืมนะคะ กด subscribe ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บาย